ทำไมไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ เฮ้ย จาน ถ้าจะดูขนาดนี้เป็นตัวแจกฟรีจริงดี รายวิชาไกด์ลิงลิงโดยเจเจ ตอน Dr.Ratio อาจารย์ของสถาบันแห่งปัญญา ล่าสังหาร จินตภาพ ตัวตึง damage เดี่ยวที่พร้อมจะมา educate ทุกคนด้วยช็อคแห่งปัญญา แจกฟรีแล้ววันนี้ถึง patch 2.1 รีบไปรับกันก่อนจะหมดโอกาสทางการศึกษานะจ๊ะ วิธีการเล่นท่านอาจารย์ ตีศัตรูปาช็อคศัตรูมี debuff ปาช็อค ใช้ท่าไม่ตาย ปาช็อค ศัตรูตายก็ปาช็อคใส่ตัวอื่นไปเลยสิ สร้างรูปปั้นสุดโจโจ้เล่าพวกอ่อนหัดมาตี และพวกมันก็จะตีติด slow แหม จะอื้มถึงอาจารย์ก็ต้องพยายามมากกว่านี้หน่อย จบแล้วล่ะทุกคนสำหรับลิงที่ไม่ตั้งใจเรียน รู้แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ ข้ามไปดูของสวมใส่ได้เลยจ้า ต่อไปนี่คือไกด์สำหรับเหล่าลิงที่มีความคิดก้าวหน้า อยากจะเป็นลิงที่มีปัญญา เรามาดูกันดีกว่าว่าอาจารย์ท่านนี้ทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเลยในไกด์นี้เจเจอาจจะสลับเรียก Dr.Ratio แกว่าอาจารย์บ้าง พี่หมอบ้าง คือตามเนื้อเรื่องแกเป็นอาจารย์ที่เรียกตัวเองว่าหมอรักษาโรคโง่อะเนาะถ้าหากว่าได้ยินเจเจเรียกด็อกเตอร์แกแบบไหนก็ถือว่าเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ skill โจมตีปกติ อันนี้ไม่มีอะไรมากเลยก็สร้างความเสียหายจินตภาพนิดหน่อย จากนั้นก็สร้าง1 skill point ตามปกติ ต่อไปเป็น skill ต่อสู้ใช้1 skill point จากนั้นสร้างความเสียหายจินตภาพให้แก่1เป้าหมาย แล้วก็จบแค่นี้เลย เพราะว่า skill ต่อสู้เองเนี่ยไม่มีอะไรเลย มันไปอยู่ตรงพรสวรรค์แทน ดังนั้นเราขอเอาพรสวรรค์ของเขาขึ้นมาพูดต่อเลยก็แล้วกัน พรสวรรค์หลังจากด็อกเตอร์ใช้ skill ต่อสู้ จะมีโอกาส 40% ที่จะปาช็อคใส่เป้าหมายทันที และมีโอกาสเพิ่มอีก 20% ในทุกๆ debuff ของศัตรู1อย่าง แปลว่ายิ่งศัตรูติด debuff เยอะ เราก็มีโอกาสจะโจมตีต่อเนื่องเยอะขึ้น โอกาสในการที่อาจารย์แกจะปาช็อคสามารถดูได้จากบนหัว monster เลย อย่างในภาพนี้น้องหมูไม่ติด debuff อะไรเลย ก็จะมีโอกาสที่หมอจะปาช็อคใส่น้องหมูหลังโจมตีแล้วคือ 40% มาดูที่ตัวกลางตัวนี้ติด debuff อยู่ 2 อย่าง เปอร์เซ็นต์ในการปาช็อคจะเพิ่มมาอีก debuff ละ 20% ก็คือรวม 40 บวก 40% เป็น 80% นั่นเอง ส่วนตัวซ้ายสุดนี่หนักเลย มี debuff ตั้ง 4 อย่าง อันนี้ก็คิดเป็น 80% แล้ว แล้วรวมกับของเดิมอีก 40% ก็คือทะลุหลอดเต็มร้อยไปเลย การันตีว่าอาจารย์แกจะปาช็อคคมๆใส่หัวแน่นอน นอกจากนี้ถ้าหากว่าศัตรูดันตายซะก่อนที่ด็อกเตอร์แกจะได้ปาช็อค เช่นพอพี่แกตีปุ๊บ เอ้า ตายซะงั้นน่ะ อาจารย์แกก็จะโมโหมากๆ ช็อคที่เตรียมเอาไว้สั่งสอนในตัวนั้นน่ะ มันก็จะเปลี่ยนไปปาใส่อีกตัวหนึ่งแทน โทษฐานปล่อยให้เพื่อนตาย และสุดท้ายท่าไม้ตาย Dr.Ratio จะใช้พลังแห่งพิทาโกรัส เอาเสาที่ร่วงมาจากไหนก็ไม่รู้มาล้มทับใส่ศัตรูหนึ่งตัว ไอ้เจ้าศัตรูตัวนี้จะโดน debuff ที่น่าอับอายมากๆ นั่นก็คือ debuff ที่ชื่อว่าเจ้าโง่ หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ ความเขลาของนักปราชญ์ Debuff เจ้าโง่คือสัญลักษณ์ว่าไอมอนตัวนี้มันโง่ไม่ไหวละ ต้องให้เพื่อนในทีมเราช่วยกัน educate เมื่อใครก็ตามในทีมโจมตีใส่เจ้าโง่ อาจารย์เรโชก็พร้อมที่จะช่วยซ้ำด้วยการปาช็อคสั่งสอนเพิ่มเติมทันที โดยจะปาช็อคซ้ำจาก debuff นี้ได้ 2 ครั้ง ดูจำนวนช็อคในมืออาจารย์ได้จากไอคอนข้างๆ แกเลย แถมด้วย skill เดินโลก เมื่อกดใช้อาจารย์จะสร้างรูปปั้นของตัวเองที่ดู ขึ้นมาหนึ่งตัว รูปปั้นมันเท่ขนาดนี้ก็ยั่วมอนโง่ๆทั้งหลายได้ดีเหลือเกิน ถ้าเราเข้าต่อสู้กับศัตรูที่โดนรูปปั้นยั่วยุ ศัตรูจะโดนลดความเร็วลง2 turn ต่อไปเป็นการอัพ trait ดูเหมือนว่า Dr.Ratio จะถูกอกถูกใจกับการสั่งสอนนักเรียนด้วยการปาช็อคเป็นพิเศษ ดังนั้นที่ควรอัพนำไปเลยก็คือพรสวรรค์ของเขานั่นเอง ต้องอัพอันนี้ก่อนจะได้ปาช็อคแรงๆนะ ต่อไปอีก 2 อันที่สำคัญพอๆกันก็คือ skill ต่อสู้และก็ท่าไม้ตาย ทั้ง 2 อันนี้อัพแล้วจะตีแรงขึ้น เห็นแบบนี้ด็อกเตอร์แกยังไงก็เป็น DPS damage ทุกที่ก็สำคัญหมดนั่นแหละ skill โจมตีปกติ อันนี้จะอัพหรือไม่อัพก็ได้ เพราะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ node ใหญ่ๆทั้งหลายนี่แน่นอนว่าต้องอัพทั้งหมดเลย เพราะทุกอันจะทำให้เขาตีแรงขึ้นแบบมากๆ โดยเฉพาะอันนี้เมื่อใช้ skill ต่อสู้โจมตี ทุกๆ debuff ที่ศัตรูมีจะเพิ่มอัตรา cri และความแรง cri ให้ Dr.Ratio สูงสุดถึง 6 ขั้น แปลว่าเราจะได้ cri ไปฟรีๆเลย ถ้าศัตรูมี debuff เยอะ ซึ่งโดยปกติแล้วอาจารย์แกจะเลือกปาช็อคใส่ตัวที่ติด debuff เยอะอยู่แล้วด้วย อีกอันที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ node นี้ ถ้าศัตรูติด debuff เยอะเท่าไหร่ skill ปาช็อคก็จะแรงขึ้นเท่านั้น โดยต้องมากกว่าเลยเท่ากับ3 debuff ขึ้นไป แรงขึ้นสูงสุดถึง 50%เลยละ อีกอันอันนี้ก็คือลดต้านทานสถานะของศัตรู อันนี้ก็ดี ศัตรูจะได้โดน debuff ง่ายๆ เอื้อต่อการปาช็อคเข้าไปอีก node เล็กๆ มีพลังโจมตีและอัตรา cri ควรอัพทั้งหมด ส่วนพลังป้องกันที่แถมมาก็อัพไว้กันตายทีหลัง ไม่เสียหายนะจ๊ะ พออัพ skill เสร็จแล้วถึงเวลาที่ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวให้ Dr.Ratio กันหน่อยแล้วล่ะ จะขึ้นสั่งสอนคนโง่ทั้งทีจะไม่ให้ไปเต็มยศแบบตัวตึงได้ยังไง อาจารย์แกดุขนาดนี้แน่นอนว่าเป็น DPS ลืมบอกไปเลยว่าช็อคเนี่ยถือว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องทำให้ damage เข้าส่วนใหญ่มาจากการโจมตีต่อเนื่อง แต่ว่าในปัจจุบัน patch 1.6 Dr.Ratio ยังไม่มี relic ที่เป็น Best in Slot ของเขาเลย
แต่ในอนาคตนี่ก็ไม่แน่นะจ๊ะ
เราจะมาใส่ผสมกันไปก่อน เซตที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเซตผสม basic นั่นก็คือเซต2จินตภาพ ผสมกับเซต2การโจมตีต่อเนื่อง หรือถ้าหากว่าใครอยากได้ damage แบบทุกส่วนก็สามารถเปลี่ยนเป็นเซต2จินตภาพ ผสมกับเซต2พลังโจมตีก็ได้นะจ๊ะ และสุดท้ายแม้ช่องของเราจะไม่เคยพูดถึง แต่ว่าเกมนี้มี relic แปลกๆ อันหนึ่งที่เทพมากสำหรับ DPS แทบทุกตัว นั่นก็คือเซตควอนตัม 4 เพราะถ้าหากว่าเราใส่ 4 ชิ้นจะทะลุ def 10%แล้วหากเป้าหมายมีจุดอ่อนควอนตัมก็จะทะลุเพิ่มอีก 10%ปกติ buff ทะลุ def เนี่ยแรงมากๆ ถ้าไม่มีซิลเวอร์วูฟก็ใส่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเรามีน้องซิลเวอร์วูฟอยู่แล้วเนี่ย ก็ใส่คู่ไปกับเรโชช่วยแปะจุดอ่อนควอนตัม แถมแปะ debuff อื่นๆให้อาจารย์แกได้ดีอีกด้วย ทำให้นี่เป็นอีกหนึ่งเซตที่คุ้มที่จะใส่พอตัวเลย อ่ะ แล้วเราจะเน้นไปที่ status ไหนกันดี เขาเป็น DPS ปกติ ดังนั้น status หลักก็จะเน้นไปที่ Attack Percent และ Critical option หลักส่วนเสื้อเราแนะนำให้เป็นอัตรา cri ไม่ก็ความแรง cri แล้วแต่ว่าคุณจะชอบอะไรมากกว่ากันเลย เอาอันที่ option สวยๆ แล้วก็สัดส่วน cri ก็แล้วแต่เลยว่าเราชอบแบบไหนก็เป็นอันโอเคแล้ว อย่าลืมคิดด้วยว่า Passive A2 หลังจากอัพแล้วเราจะได้อัตรา cri 15%และก็ได้ความแรง cri อีก 30%ทำให้ด็อกเตอร์แกเนี่ยจริงๆ แล้วปั้นไม่ยากอย่างที่คิดนะ รองเท้าก็เลือกได้ระหว่าง Attack หรือว่าความเร็ว แต่ถ้าให้แนะนำก็เป็นความเร็วเช่นเคย ได้ turn เยอะ กด skill เยอะ ปาช็อกก็จะเยอะ ในส่วนของประดับจักรวาล แน่นอนว่า damage ส่วนใหญ่มาจากการโจมตีต่อเนื่อง เซต Inert Soul Sto ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในดวงใจของ DPS อย่างแน่นอน ได้ทั้งอัตรา cri และ damage โจมตีต่อเนื่อง damage ถ้าไม่ตายก็ยังได้ ใช้กันคุ้มๆไปเลยสำหรับเซตนี้ แต่ก็มีทางเลือกอีก 2 เซตที่น่าสนใจอย่าง Space Sealing Station ที่จะเพิ่ม Attack ให้เราแบบเบิ่มๆ ถ้าหากว่าเรามีความเร็วถึง และอีกเซตใหม่ก็คือ Firmament Frontline อันนี้จะให้ Attack และโบนัส damage ถ้าความเร็วถึงเหมือนกัน ในส่วนเชือกแน่นอนว่าเราต้องใส่เป็น Attack เพราะเป็น DPS ทั้งทียังไงก็ต้องตีให้แรงเอาไว้ก่อน ส่วนลูกแก้วเป็น damage จินตภาพตามระเบียบจ้า ต่อไปเป็นส่วนของ Light Cone Dr.Ratio เป็นสายล่าสังหาร ตัวเลือกที่น่าสนใจก็มีอยู่ไม่น้อย แต่เพราะความที่เป็นตัว damage ดังนั้น Light Cone 3 ดาวจะมี status พื้นฐานที่ต่ำเกินไปทำให้ไม่น่าใส่เลยสักชิ้น ดังนั้นขอเริ่มแนะนำที่ 4 ดาวเลยนะ อันแรก Light Cone ต้านเหิงที่ศัตรูน้อยเราจะได้อัตรา cri เพิ่ม และอีกอันคือ Light Cone ซูชางกับดาบ อันนี้ยิ่งตีตัวซ้ำก็ยิ่งแรง อาจารย์แกเป็นเป้าหมายเดียว เน้นซ้ำมอนไว้ก่อนก็เหมาะมากๆ แต่ว่าก่อนจะตัดใจไปใส่ 4 ดาว เรามีตัวเลือก 5 ดาว Light Cone ที่ฟรีและดีมากอยู่อันหนึ่งนั่นก็คือ Light Cone เรือเซียนโจจากร้าน Simulate Universe ได้ทั้ง Attack ทั้งอัตรา cri และเพราะมันฟรี เราอาจจะขัดมาได้จนเต็มด้วย แต่ที่จะแรงที่สุดเลยก็คงหนีไม่พ้น light cone ประจำตัวที่ดูน่าสงสัย แผ่นหลังของอาจารย์เรโชในอ่างน้ำ
และน้องเป็ด
Light cone นี้เมื่อใส่แล้วจะได้ damage critical 20%ไปก่อนเลย แล้วหากอาจารย์แกโจมตีใส่มอนที่ติด debuff damage critical ก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวน debuff ของมอนตัวนั้นด้วย หลังจากใช้ท่าไม้ตาย อาจารย์จะได้ buff ที่ทำให้สร้าง damage เพิ่มขึ้น และทำให้ช็อคของอาจารย์ทะลุ def อีก ถ้าใส่อันนี้คืออาจารย์แกจะดุมาก แต่ถ้าหากว่า patch ก่อนหน้านี้ใครเปิด light cone ของโทพาสมาได้ light cone อันนี้ก็เป็น light cone 5 ดาวอีกอันหนึ่งที่อาจารย์แกก็ใช้ได้อย่างดุดันเช่นเดียวกัน เพราะได้ทั้ง cri และ damage การโจมตีต่อเนื่อง แต่งตัวเสร็จกันละ ต่อไปเรามาดูเหล่านักเรียนทุน เรียนดีได้ทุน แต่เจ้าทุนการศึกษาไปเปิดหาอาจารย์ซะอย่างนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะมา educate ทุกคนถึงที่ในทุก ID แต่เราจะเปิดหา Eidolon ของเขาเพิ่มดีไหมนะ E1 เพิ่มผลของ Passive A2 หรือ Passive Critical สูงสุดอีก 4 ขั้น และเริ่มการต่อสู้ที่ 4 ขั้นทันทีไม่ต้องรอ อันนี้คือง่ายเวอร์มาก ได้ cri กันไปแบบเต็มๆ สูงสุดอัตรา cri 25%ความแรง cri อีก 50% E2 การโจมตีต่อเนื่องจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นตาม debuff ของศัตรู อันนี้คือได้ damage ไปฟรีๆเลย เพราะปกติเราเล่นเขาก็ควรจะแปะ debuff ใส่ศัตรูเยอะๆอยู่แล้ว คือจากที่แรงอยู่แล้วก็จะแรงขึ้นไปอีก E4 เมื่อโจมตีต่อเนื่องจะฟื้นฟูพลังงานเพิ่ม 15 หน่วย อันนี้ดูผ่านๆเหมือนจะธรรมดาใช่ไหมล่ะ แต่มันว้าวสุดๆไปเลย เพราะปกติการโจมตีต่อเนื่องจะฟื้นฟูพลังงาน 5 หน่วย จากเดิมกด skill ได้พลังงาน 30 โจมตีต่อเนื่องได้พลังงาน 5 รวมเป็น 35 ไม้ตายของอาจารย์จะใช้พลังงาน 140 แสดงว่าเราต้องทำแบบนี้ 4 รอบกว่าจะได้ท่าไม้ตาย แต่ถ้าหากว่าเรามี E นี้แล้วมันจะกลายเป็นกด skill ได้พลังงาน 30 โจมตีต่อเนื่องได้พลังงาน 20 รวมเป็น 50 แปลว่าแค่อาจารย์ปาช็อคครบ 3 รอบก็จะเก็บท่าไม้ตายได้เต็มแล้ว แถมพอได้ใช้ท่าไม้ตาย เราก็จะได้ปาช็อคเพิ่มขึ้นอีก ได้ไม้ตายเร็วขึ้น ได้ปาช็อคมากขึ้น พอปาช็อคมากขึ้น ก็ได้ไม้ตายไวขึ้น วนไปไม่รู้จบเลย ส่วน E สุดท้ายอันนี้เป็นดาวที่เอาไว้บูลลี่มอนชัดๆเลย เพราะว่าเพิ่มจำนวนครั้งของ debuff เจ้าโง่ที่ได้หลังจากการเอาเสาทับมอนเพิ่มอีก1ครั้ง จาก2ครั้งกลายเป็น3ครั้ง แถมเพิ่ม damage การปาช็อคเข้าไปอีก อันนี้เปิดมาคือปิด job เลยเพราะว่ามัน combo กับทุก Eidolon ที่ผ่านมาทั้งหมด พอกดท่าไม่ตายก็ปาช็อครัวๆ ได้พลังงานคืนเยอะแยะ จากนั้นตัวเองก็กด skill ก็ได้พลังงานคืนอีก ไม้ตายก็วนมาอีกรอบ เอ้า คือพอมาดูดีๆแล้ว Eidolon พี่แกเนี่ยมันทรงพลังเกินไปแล้วเปล่าเนี่ย คือทุกอัน damage ช็อคหมดเลย รีพลังงานเพื่อช็อคที่เพิ่มขึ้นอีกต่างหาก ความจริงก็คือ Dr.Ratio เนี่ยเก่งมากๆตั้งแต่ E0 แล้วนะทุกคน แต่ยิ่งเปิดเพิ่มก็ยิ่งเก่งแบบก้าวกระโดด หากได้ลองตัวฟรีแล้วถูกอกถูกใจการ Educate ของอาจารย์ อยากจะเปิดเพิ่มก็ลองคิดกันดูได้เลยนะ เอาล่ะ เรามาถึงหัวข้อที่ไม่ได้เห็นกันมานาน นั่นก็คือการจัดทีม แหมก็ออกแต่ตัวละคร support จัดทีมอะไรมันก็ไปได้หมดนะสิ มาถึงคิวของตัวละครสาย DPS อย่าง Dr.Ratio เราต้องการเพื่อนในทีมที่สามารถแปะ debuff ได้เยอะๆ เพราะยิ่ง debuff เยอะเขายิ่งตีแรง ดังนั้นเพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น Silver Wolf นักแปะ debuff ระดับเทพ เพราะแค่เธอคนเดียวก็สามารถแปะ debuff ได้ถึง 6 อย่าง ยิ่งถ้าหากเจอศัตรูที่ไม่แพ้จินตภาพด้วยแล้วก็ หวานหมู อย่างที่บอกไปก่อนหน้า ถ้าหากว่าอยากลอง lyric เซตควอนตัมก็ยิ่งแจ่มไปเลย อีกคนที่อยากจะแนะนำก็คือโทพาส ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นล่าสังหารที่แปะ debuff ได้ไม่เยอะ แต่ว่า debuff สำคัญที่สุดของโทพาสก็คือเพิ่ม damage การโจมตีต่อเนื่อง Dr.Ratio ปาช็อคทีศัตรูก็จะหัวแตกแน่นอน ไม่รู้ว่านั่นช็อคหรือว่าตะปู แถม Dr.Ratio ปาช็อคทีเนี่ยนัมบี้ก็จะ happy ไปด้วย เพราะว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่อง เร่ง turn ตัวเองขึ้นมาโทพาสก็จะแรงขึ้นไปด้วย ถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจสามารถย้อนไปดูไกด์โทพาสและนัมบี้ได้นะ ว่าการเก็บหนี้ของน้องหมูทำไมถึงแจ่มว้าวกับ Dr.Ratio ได้ขนาดนี้ และอีกสล็อตก็ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวละครสายประสานเพราะไปกับใครก็ได้ ดังนั้นสายประสานทุกตัวก็เหมาะกับ Dr.Ratio ทั้งหมดเลย แอสตาเพิ่มพลังโจมตีและความเร็ว ทิงหวินเพิ่มพลังโจมตีโบนัส damage และรีพลังงาน วี่กงเพิ่ม cri damage จินตภาพและพลังโจมตี แถมยังใส่คู่กับ light cone เพิ่มโบนัสธาตุอย่าง light cone ของแอสตาได้อีกด้วยนะ ฮันยาได้รี skill point เพิ่มพลังโจมตีและความเร็วด้วยนะ หรือ 5 ดาวอย่างโบรเนียที่เอาไว้โยน turn แล้วก็แจก cri และอีกตัวตัวใหม่ล่าสุดพี่ RuanMei buff โบนัส damage เจาะเกราะธาตุเร่งความเร็ว ตีจุดอ่อนแรง คนหลังเนี่ยมียังไงก็แรง จะใส่ตัวไหนก็ work หมดเลย เอาเป็นว่าลิงทั้งหลายมีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดก็จับยัดไปยืนเป็นผู้ช่วยสอนของอาจารย์ได้เลยนะ สำหรับตัวช่วยกันตาย เราขอแนะนำเป็นฝูเสวียนไม่ก็หัวหัว เพราะทั้งคู่เสริม damage ได้ดีมาก แต่ว่าพี่โรชาเองก็ไม่น้อยหน้า แถมมีท่าจินตภาพเหมือนกัน ลงทุนใส่เพนาโคนีเพื่อให้ Dr.Ratio ได้โบนัสจินตภาพด้วยก็ได้ ทำทีมจินตภาพล้วนไปเลยสิ จับมือกันไว้แล้วไป educate พวกโง่กัน จบไปแล้วสำหรับไกด์ Dr.Ratio เป็นยังไงหวังว่าลิงน้อยทั้งหลายของเจเจจะเข้าใจกันนะ อาจารย์แกเป็นตัวที่ดุดันมากจริงๆ จนหลายๆเจ้าที่เจเจดูมาเขาวิเคราะห์กันว่าตัวนี้อาจจะดีเกินไปที่จะเป็นตัวแจกฟรีหรือเปล่ากันด้วยล่ะ อันนี้อาจเพราะอาจารย์แกยังแจกฟรีได้ไม่นาน ดังนั้นต้องรอดูผลการทดสอบจริงจากผู้เล่นอย่างเราๆนี่แหละ ว่าอาจารย์จะเป็นตัวช่วยในการรักษาโรคโง่ของพวกเราได้จริงไหมทำให้เราผ่านคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นจริงหรือเปล่า ใครปั้นแล้วอยากลองมารีวิวผลงานของอาจารย์ก็มารีวิวกันในคอมเมนต์ได้เลยนะเผื่อเจเจตกหล่นอะไรไป หรือถ้าหากว่าใครอยากแชร์เทคนิคอะไรก็แนะนำเพื่อนๆกันได้นะจ๊ะ และขอย้ำเตือนอีกครั้งว่าทุกคนสามารถรับคุณหมอเรโชได้ฟรี 1 ตัวถึงแค่ patch 2.1 เท่านั้น หากใครยังไม่ได้โหลดเกมก็ต้องรีบกลับมารับทุนการศึกษาจากอาจารย์กันได้แล้วนะ เตรียมตัวเข้าเมืองแห่งความฝันและงานเทศกาลเพนาโคนีใน patch 2.0 ที่ใกล้จะมาถึงนี้แล้ว ที่สำคัญกว่าก็คือกำลังใจของเจเจที่ทุกคนจะมอบได้ง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์และกด subscribe ให้ช่องเจเจเอาไว้ ไกด์ตัวละครอื่นจะได้ออกมาแน่นอน เป็นการกระตุ้นไม่ให้เจเจขี้เกียจทำไกด์แล้วก็นอนเป็นลิงอยู่บ้านเฉยๆ และช่องเรายังมีคลิปวิเคราะห์เนื้อเรื่องเกม Honkai Star Rail และไลฟ์เนื้อเรื่องภาคไทยด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อติดตามเรื่องราวสนุกๆจากเจเจกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนวันนี้เจเจขอตัวไปเข้าคลาสเรียนของอาจารย์เรโชก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ